เอาละครับทุกคนก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนี่แล้วก็ เจอกันในเกม Free Fire ใช่ วันนี้เรามาแปลกแหวกแนวมาก เราจะมาหนึ่งหนึ่งกับ จี เอ็กซ์ Kirito หรือเจ้าของช่อง ช่องอะไรวะ <laughs> MKS Gamer นั่นเอง ปรบมือครับปรบมือ หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นชื่อ แต่ เขาก็มีช่องเหมือนกัน เป็น จี เอ็กซ์ Kirito ของเรา นี่นะครับ คนนี้ ครับนี่ผมก็คือ จี เอ็กซ์ Kirito นั่นแหละ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไป ดูกันเลยครับ ว่าจะสร้างห้องหนึ่งหนึ่ง มันจะสู้กันขนาดไหนเชียวโอ้โห นอกจากลิฟต์ก็ไม่มีใครเอาเราลงแล้วจริงๆ จริงๆนะจริงๆ <laughs> ไปเสียเวลาเยอะเลย ตอนนี้เราก็ทั้งห้องแล้วนะครับ ใช่ครับทั้งห้องแล้ว โอ้ย เราก็จะมาแข่งกับ ใครวะ MKS Gamer กันก็ คิริโตะของเราเอง ชื่อเป็นคิริโตะ สี่ วี สี่ เอ็ม ประมาณนี้แหละ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า เมื่อกี้ลืมลืมอ่าน นึกว่ากดไปเลย ลืมดู จะมาหนึ่งหนึ่งกัน คิดว่าใครชนะ คิริโตะแหละเนาะคิริโตะเก่งกว่าเราอีก ลืมเปิดเสียงวะ เสียงมันจะเอ่อแปลกๆหน่อยนะ ครับ มาในเอ่ออะไรไม่รู้ ตีมเออไม่มีตีม โอ้ ไม่อยู่ฝั่งสายฟรี ไม่ขิงเลย เล่น เล่นด้วยกันบ่อยก็รู้แนวเล่นกันหมดแล้วดิ แอะอีแอะอีแอะอีแอะ กลัวไม่กล้าเล่นวะ <laughs> กลัวคิริโตะ ไม่ฉันรู้สึกเฮ้ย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  ทางนี้ก็สวย อะโถ ทำอะไรเนี่ย ฮัลโหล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  ยังได้อยู่ กดไลค์ขอบคุณสำหรับไลค์ ขอบคุณสำหรับไลค์ครับ เอ็ม พี ไฟว์ คู่ใจ คู่ใจไม่ใช่อะไรหรอก skin เพิ่ม damage เอเรน นี่มันเอเรนชัดชัดตรงไหนก่อน ภาพมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจน ภาพมันเบลอเองลืมกดโฟกัส เฉยเลย อะไรเขาเนี่ยไม่ไม่มีวอร์ด ก็โดนยิงตาย แล้วก็แพ้ อย่างว่า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนั่นตัวอะไรเนี่ย ไม่จะโดดยาง ได้ไงดี ก็อยากจะเล่นแบบบูบูนะแต่ไม่มีแอลวอลขอโทษที แต่ก็บูเลยก็ได้ไม่กลัวหรอก เอ๊ะ เกือบโอ้ ไป ตอนนี้ขออะไรดี ขอ แม็กแล้วกันขอเล่นแม็ก ให้ขอเล่นแม็ก ฟิว เดอะ เดอะ เดอะมูนละกัน เดอะซันมันมีแล้ว เดอะมูนเลย <laughs> ใช่เหรอ ไม่ใช่มั้งไม่ใช่มั้งไม่ใช่ นี่เราก็แหกคุกออกมาหนึ่งหนึ่งกันนะครับทุกคน คือแล้วทำไมผมวิ่งมาทางนี้วะ เด่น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  ไปไหนกันเหรอคะ อุ้ยนี่ไง เฮ้ย ไปไหนกันเหรอคะ เอ้ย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  ลืมชักปืนอ้าว ไป หยอกหยอกหยอกงั้นแหละไม่มีอะไร ซื้อปืนใหม่ สบายอยู่แล้วซื้อปืนใหม่ พี่รู้พี่มันรวยไม่ใช่ไม่ใช่ เพไม่มีลุยวิตอง มีแต่นี่ก่อนเติม <laughs> มีแต่ขี้ก่อนเติมนวลน้องก็ทุยนวลน้องคงน้ำตาน้องพอต้องช่วยพี่กด ลงชาโค เอ๊ะ ฉันเห็นนะตรงนั้นน่ะ ออก มันก็จะเล่นปืนใกล้อีกแน่เลย เล่นปืนใกล้นี้ก็สวยดิ ไม่ใช่สวย สวย จะมาทางไหนวะ จะปักโดนลิงหัวนะเฮ้ย มันไม่มีปืนชาร์จใกล้ๆแบบเออทุกปืนชาร์จดีๆ มันเป็น เอ็ม พี ไฟ ไงมันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่ก็จะเล่น ก็เลยไม่ค่อยกล้าเข้าไปสู้ คือเมื่อกี้มีก็ กำลังกล้าเข้าไปแต่ลืมถือปืน มันอยู่ไหน นี่คิริโตะ ฉันคืออาซึนะ อาซึนะร่างใหม่ เป็นอยู่ตรงนี้นี่หว่า What the fuck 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 ใช่ปะวะ สวย อีหยังวะ ขอขำหน่อย <laughs> จริงๆจริงๆถ้าฆ่าคนได้ก็ไม่ขำหรอก แต่ เมื่อกี้ขอขำก่อน เพราะวันนี้ เล่นๆกันเนาะ ไม่จริงจัง ไม่จริงจัง แค่เล่นกัน เพราะเกมมันชิลมาก เมื่อกี้เกือบตาย เกลียดปืนตัวเอง โอ้โห รอบนี้ปืนดีละ บูได้ ขอไอวอขอไอวอ ส่วนน้องคงน้ำตาน้องว่าต้องช่วยพี่จ่ายค่าคอนโด เอ๊ะ มันมาเล่นวะ นี่มันเล่นวะ เฮ้ย ตกใจไงยินเสียง เอ ดับเบิลยู เลย อยู่กับพี่น้ำมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทน อยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน ไปไหนวะ หรือว่าเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ หัวแต่โอ้โห โอ้โหจบง่ายไปอ่ะ จบง่ายไป ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยเขาเก็บเราได้รอบนึง ก็ ไม่มีอะไรมากเลยคลิปนี้ ง่ายเกิน ก็เอาเถอะ ประมาณนี้ ครับ ด้านหนึ่งหนึ่งของคนในแคน ประมาณนี้ ไม่เป็นไรนะอะไรให้แล้วกัน อิ่ม <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย นะครับกู้ ช่วงนี้ก็อาจจะลงคลิป สองอาทิตย์ครั้งหนึ่งเนี้ยไม่ค่อย สมองตื้อไม่ค่อยรู้ว่าจะทำยังไงดีใครมีแนวคิดแล้วก็บอกได้นะครับก็จะพยายามทำให้ครับผม